อือหือ สวัสดีครับเสือหอยเข้าครัวคลิปนี้มาชวนทำไอติมโอริโอ้คลายร้อนกัน ไปดูกัน ส่วนผสมนะครับ นมข้นหวาน วิปครีม โอริโอ อุปกรณ์นะครับ เตรียมอันนี้ไว้ หรือเป็นอันนี้ก็จะไม่เมื่อยมือนะครับ เตรียมโอริโอนะครับ แบ่งออกมานะครับ เก็บฝาไว้ เก็บครีมไว้ นี่นะครับ ใส่ใส่ถุง เตรียมทุบ เหลือไว้สักหน่อยนะ เดี๋ยวไว้ตกแต่ง นี่นะครับ ทุบเลย ก็ทุบให้ละเอียดนะครับ นี่นะครับ เอาแค่หยาบๆพอ เตรียมอุปกรณ์ตี Whipping cream นะครับ ผมเอา น้ำแข็งมาใส่กระมังใหญ่ แล้วก็เอาไอ้กระมังที่จะตีเนี่ยวางเอาไว้เพื่อที่จะให้อุณหภูมิมันได้ Whipping cream นะครับ ใส่ ห้าร้อยมิลลิลิตร ผมตวงนะ ไป โอเค นี่นะครับ ตีให้มันเป็นเนื้อครีมนะครับ ตอนนี้คือเริ่มเป็นครีมแล้วนะครับ เราจะค่อยๆเติมนมเข้าไป นมผมเตรียมไว้แล้ว สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ ค่อยๆเติม ค่อยๆเติม ตอนนี้เราใส่นมไปเรียบร้อยนะครับ ตอนก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะ จนจนวิปครีมมันตั้งยอดอ่อนๆได้ กิจกรรมนี้ก็จะเมื่อยมือนิดนึงครับ นี่นะครับ คือจะเป็นแบบนี้ วิปครีมได้ที่นะครับเมื่อกี้ อ้าว โอรีโอมาที่เตรียมไว้ ไม้คนใส่เข้าไป แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ ให้เนื้อมันเข้ากัน ตอนนี้คนเข้ากันเรียบร้อยนะครับ เตรียมอุปกรณ์การใส่ของคุณมา เทลงไป ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟู นี่นะครับ แล้วก็ให้หน้าจากให้หน้ามันสวยๆก็
ขอขอกลับคืนหน่อย
เคาะกับพื้นสักหน่อยหนึ่ง นี่นะครับ ได้แล้วก็โอริโอที่แบ่งไว้เมื่อกี้แต่งหน้านะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ปิดฝาเตรียมเอาไปแช่ตู้เย็น แช่ไปหกชั่วโมงแล้วครับ ผมจะแช่หนึ่งคืน เดี๋ยวเรามาดูกัน เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านไปหนึ่งคืน เรามาดู โอริโอที่เราทำไว้ เรียบร้อย ไป ไปจัดการต่อ โอเคครับ มา เรามาดูกัน สวยงามเหมือนร้านไหม เตรียมอุปกรณ์ตักครับผม นี่นะครับไอติมโอริโอของเรา อ่า มาเมื่อกี้ไปกินกัน เรียบร้อยนะครับผมไอติมโอริโอของเรามาชิมกัน อือหือ